สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะผู้ใหญ่ทุกๆท่านและคณะผู้บริหารจนถึงลูกค้ารหัสพลิกชีวิตมงคลมันตา และลวิมันตาทิพย์เตชินีบุญมหามงคลตามสัญญานะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะคะ ซึ่ง วันนี้ก็ ตรงกับวันอังคารนะคะ ที่ 20 ตุลาคมพุทธศักราช 2563 นะคะ ต้องแจ้งตรงนี้ไว้นิดนึง คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ซึ่งรันจะมาเล่าธรรมทานเรื่องเงินทำบุญให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ในวรรคนี้ตอนนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่นี่คือ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งคุณรันเนี่ยมาทำบุญและที่นี่ก็คือห้องสังฆทานนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่โคราชนี่ก็คือจะต้องเกิดอะไรยังไงเยอะแยะมากมาย คุณรันก็เลยมาที่นี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนิดนึงนะ โอเค เก็ต ประเด็นมีอยู่ว่านะคะ เพื่อนๆรหัสพลิกชีวิตมงคลมันตา และคณะผู้ใหญ่และทุกๆคณะท่านนะคะ โอนเงินมาร่วมทำบุญกับคุณรัน ซึ่งคุณรันจะมีบัญชีบุญของคุณรันอยู่แล้วนะ และนำเงินเนี่ยไปซื้อของเพื่อที่จะทำบุญทำพิธีกรรมนะคะ ประเด็นคือ เร็วๆเนี้ยขออนุญาตไม่กล่าวถึงว่าวันไหน จะเป็นการทำพิธีกรรมค่อนข้างที่จะใหญ่สำหรับคุณรันและสำคัญมากนะคะ จริงๆเราไม่ควรที่จะพูดเพราะว่า ขออนุญาตเราไว้ในฐานที่เข้าใจอาจเกิดเหตุขัดข้องในการที่จะกระทำภารกิจและพิธีกรรมนะคะ ซึ่งตรงนี้รันค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญ มากกับคำว่าพิธีกรรม โอเค ทีนี้ประเด็นคือเงินเนี่ย มันมีเงินของเพื่อนๆที่เข้ามา แต่ละคนก็มีเวรกรรมที่มันแตกต่างกันออกไปนะ กรรมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคำนี้เป็นอย่างนี้ใน A ใน B ใน C ใน E แต่ละรหัสก็ไม่เหมือนกัน เมื่อเช้านี้ กล่าวถึงเงินตรงนั้นกว่าที่เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆคณะท่านจะโอนเงินเข้าบัญชีบุญลันได้ ก็หนักและสาหัสพอสมควรนะคะ บางคนก็รถชนบ้างล่ะ บางคนก็ทะเลาะวิวาทกับข้างบ้านบ้างแหละ ตบตีกันตึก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  บางคนก็ บลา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  ขึ้นอยู่กับกรณีกรรมณตอนนั้นของคนแต่ละคนนะคะ บางคนก็โดนสามีซ้อม ขอใช้คำว่าซ้อม นะ แต่พอดีว่าโชคดีตรงที่คุณรันแจ้งแล้วว่า หากคุณมีศีล ศีลจะ คอยครอบคุณไว้และจะทำให้คุณมีจิตที่หยั่งรู้นะแล้วก็ให้เข้าใจว่านั่นไม่ใช่สามีคุณนะแต่เป็นพลังงานแฝงซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านก็ขอบคุณคุณรันมาว่าขอบคุณคุณรันนะถ้าไม่เข้าใจจุดนี้ถ้าคุณรันไม่ได้อธิบายให้ฟังคงเลิกกับสามีไปแล้วคงหย่ากันแล้วคงจะครอบครัวแตกกันแล้วนะคะเพราะว่าในการทำบุญแต่ละครั้งมีเหตุมีผลเสมอนะคะแต่ละสถานที่ไม่เหมือนกันนะบางที่ก็ลดความตายกันเป็นขบวนอะไรประมาณนั้นแล้วแต่ว่าปลายทางที่เราจะเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรแล้วได้จริงไหมถ้าได้จริงอ่ะมีเหตุแน่แต่ถ้าไม่ได้จริงก็จะเฉยๆค่ะเฉยๆอื่นๆอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยโอเคกลับมา แต่ละคนเนี่ยกว่าจะโอนเงินมาได้มันก็ยากเย็นแสนเข็ญมากแล้วนะขอใช้คำนี้ พอมาถึงคุณรันนี่ยากเย็นแสนเข็ญยิ่งกว่านะรันจะบอกให้ไม่ง่ายนะ คุณรันก็จะโดนปึ๊ก Oh my god สุด สวิตช์เงินออกไป ฟึบในกองสังฆทาน พอสวิตช์ออกไปแล้ว ยังมีภารกิจที่ตัวเองจะต้องทำเองใช้เองซื้อเอง จ่ายเอง ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่รันต้องทำอยู่แล้วนะ เพียงแค่ว่าคู่กรณีกรรมของคนแต่ละคนเขาไม่อยากได้บุญ เพราะว่าการทำบุญในแต่ละครั้งในการถวายสังฆทานแต่ละครั้ง สโลแกนและนโยบายหลักของรวิมันตาทิพเตชินีบุญมหามงคลตามสัญญา มีดังนี้คือ เมื่อฉัน มีประสงค์ ที่จะให้บุญ แก่ดวงจิตดวงวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวร คู่เวรคู่กรรม ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และไม่มีชีวิตอยู่ ตั้งแต่ครั้งปุเรนชาติ จนมาถึงณชาติปัจจุบัน ไม่ว่าจะคดีอะไรใดๆก็ตาม หากฉันมีประสงค์ที่จะให้ ท่านก็รับไป หากใครรับรับแล้วไปเกิด หากไม่รับ นั่นคือเจอดี หากไม่รับเอาเรื่องขึ้นเบื้องบนยังมีความยุติธรรมให้ ให้คนกลางตัดสินให้เบื้องบนตัดสินนะคะ ข้างบนนี้กระทรวงยุติธรรมเป๊ะมากเป๊ะเวอร์ 3ไม่จบ อยู่นี่เลยนะแล้วก็ บ๊ายบายจ้าไม่ได้ไปผุดไปเกิดเลยนะจ๊ะ เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะมีแค่3 step ให้เลือกนะคะและเมื่อทำบุญแล้วปุ๊บกุศลจะมาอย่างนี้เลย ดูดวิญญาณเลยเหมือนเครื่องดูดฝุ่น เหมือนเครื่องดูดฝุ่น จะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน เครื่องดูดฝุ่นไม่เคยถามว่า ฝุ่นจ๋า เธอจะเข้ามาอยู่ในท้องฉันไหม เธอจะไปอยู่ในภพภูมิของเธอไหม เครื่องดูดฝุ่นไม่เคยถาม เมื่อคนนี้กดสวิตช์ ปัก ดูดสูบวิญญาณไปเลยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า แค่นั้นเลยนะคะ แค่นั้นเลยในการทำบุญของคุณรัน มันจะได้จบ จะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันสักทีเป็นแสนชาติแล้ว ลำใหญ่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่อย่าลืมนะว่าเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละคณะท่าน ยาวยิ่งกว่า กำแพงเมืองจีนอีกนะ เกิดมาเป็นแสนชาติแล้วนะ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่ามันจะหมด เคลียร์เป็นเคสๆไปดีกว่า แล้วก็ทำยังไงให้เขาชะลอตัว stop ให้ฉันหายใจหน่อย เอาดวงจิตดวงวิญญาณไปประสิทธิไว้ในชุดขาว ก็ชะลอได้แค่ในระดับหนึ่งนะ รันจะบอกให้ นอกนั้นก็เป็นวิธีของท่านแล้วนะ ที่ท่านจะต้องปั่นบุญ เพื่อที่จะ ไม่ได้อยากใช้คำว่าหนีนะ แต่ขอใช้คำว่าปรับระดับดีกว่า ปรับระดับความเร็วแบบ high speed สร้างบุญ เพื่อที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรวิ่งตามไม่ทัน ก็คือว่าเอาเขาชะลอตัวไว้ก่อน สับขาหลอกวิญญาณก่อนนะ คือใช้ยังไงมันก็ไม่หมดหรอก อย่าไปหวังคำว่านิพพานนะ สร้างกรรมมากี่ชาติ ถ้าจะได้อะได้จริงนะ แต่ท่านต้องเป๊ะนะ ต้องจริง ต้องใช่ ต้องได้ ท่านต้องปฏิบัติจริงๆ ต้องปฏิบัติจริงๆจริงๆ โอเค ขออนุญาตไม่พูดเรื่องนี้เดี๋ยวยาว เดี๋ยวยาว เดี๋ยวยาว เราอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง บนโลกมนุษย์ที่ต้องใช้คำว่า balance และวางแผนจัดระบบการอันนี้ให้ดีๆ กลับมา อันนี้คือธรรมทาน ทีนี้เนี่ย คุณรันเนี่ย เมื่อตอน7 โมงนะคะ ก็ไปแบงค์ ไปเล่นๆ ไม่ได้คิดว่าจะซื้อของ อยู่ๆแบบว่าโปรแกรมมันก็ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บซื้อของ อยู่ๆก็เดินไป แล้วก็ไปชี้เอาของตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเยอะมาก ขอใช้คำว่าเยอะมากนะคะ รถคุณรันเอาใส่ไม่ได้ แล้วของมันก็หนัก แล้วก็ไปคนเดียว แล้วก็อะไรยังไง ทันใดนั้นสมองก็คิดว่า โอ้ เดี๋ยวเราอ่ะจะเรียก ใช้บริการ ทั่วไปให้เขาได้มีรายได้นะคะ หรือรายรับ คุณรันก็เลย ฮัลโหล ยกมือขึ้นเลย อยู่กลางถนนเลย ทันใดนั้นรถตุ๊กๆมาฟึบ นี่แหละเราจะได้อุดหนุนช่วยคนไทยเหมือนกันนะคะ ให้เขาได้เขาทำมาสัมมาอาชีพที่ถูกต้องสุจริต แล้วเขาก็ควรที่จะได้รับเงินไป เอาเงินไปเลยไม่ต้องทอนทิปด้วย ปรากฏว่า พี่ชายท่านนี้ ก็ช่วยคุณรันขนของเลยค่ะขึ้นรถตึ๊ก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 คุณรันแจ้งพิกัด บ้านรันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้พูดยังไม่จบ เขาบอกว่า ผมจะไปเส้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ๋อไปเส้นตรงนี้ดีกว่าไหมคะยังไม่จบ ผมว่าเป็นอย่างนี้งี้ หรือว่ารันไม่รู้เส้นทางที่จังหวัดนครราชสีมาวะโอเคเชื่อเขาก็ได้รันก็เลยบอกว่า พี่คะเดี๋ยวพี่ช่วยขับรถตามรันก็ได้นะจะได้ไม่คาดกันนะคะด้วยความที่หัวใจคุณรันเนี่ยใส ใส เบอร์โทรก็ไม่ขอ นะเบอร์โทรก็ไม่ขอรูปก็ไม่ถ่ายของเรานี่เต็มรถเลยเยอะมากมูลค่าก็ไม่ธรรมดา ขออนุญาตไม่กล่าวถึงจำนวนเงินนะคะ ทันใดนั้น คุณรันขึ้นรถปุ๊บ รถตุ๊กตุ๊กขับพื้นคนละเส้นทางโอ้ my god เกิดอะไรขึ้น ที่นี่ประเทศไทย ที่นี่จังหวัดนครราชสีมา นั่นมันของทำบุญ คุณรันรู้สึกแบบ แน่นอยู่ที่อก ความเสียใจเริ่มบังเกิดแล้วติ้งขึ้นมาทันทีเลยว่าโอ้แม่เจ้า สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ เหนื่อยแทน เหนื่อยแทน คือที่เหนื่อยเนี่ย คือรันเสียใจ การที่รันเสียใจเนี่ยน้ำตารันจะไหลเลยนะ รันไม่ได้เสียดายเงินนะ รันไม่ได้รู้สึก ต่อว่าเขานะ แต่สิ่งที่รันเสียใจคือ ข้อที่หนึ่ง รันเป็นตัวเชื่อมกรรม ของที่เขาเอาไปอ่ะ ที่มันผ่านจากเงินทำพิธีกรรมของรันอ่ะ คูณแสนเท่านะ แสนเท่านะ คนคนนั้นอาจจะดวงจิตดวงวิญญาณดับตายแบบไม่มีสาเหตุได้นะ แล้วในสถานการณ์แบบเนี้ย ความวุ่นวายแบบเนี้ย ทำมาหากินอะไรอ่ะมันก็ยากอ่ะนะ พื้นฐานชีวิตของคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แล้วเขายังต้องรับกรรมของรันพีกอ่ะแล้วถ้าเขาสิ้นไปอ่ะถ้าเขาเสียไปเงินนั้นพลังงานสูงมากเลยนะ เขารับเคราะห์กรรมจากรัน จากเพื่อนๆจากคณะท่านทุกๆท่านเนี่ยไปสู่ตัวเขาเองอ่ะ โดยที่เขาไม่รู้ตัว เหตุปัจจัยคือหนึ่ง ความไม่รู้ความที่เขาไม่มีศีล เขาไม่รู้ เขาไม่อะไรยังไงบลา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  ซึ่ง รันไม่โทษเขานะ คนเราทุกคนเกิดมาไม่มีใครอยากชั่วไม่มีใครอยากเลวภายในจิตกมลสันดานจิตใต้สำนึกของคนทุกๆคนเนี่ย ไม่มีนะคนไทยทุกคนไม่มีใครชั่วไม่มีใครเลวไม่มีใครอยากทำชั่วทำเลว ยกเว้นเสียแต่มีพลังงานแฝงหรือเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ข้างหลังที่เขามาแฝงแล้วกำหนดให้ ท่านต้องเป็นไปตามโอ้เจ็บวิบากกรรมที่ท่านจะได้รับ ที่จะต้องดำเนินการแล้วก็เป็นไป คุณรันน้ำตาจะไหล แล้วก็ ทำใจ นะ แต่ก็เศร้าอยู่ในหัวใจ ก็เลยขับรถไปซื้อของให้คุณแม่ นะคะไปซื้อตับให้หมา <laughs> ไปซื้อของให้คุณแม่ ทีนี้ก็ มันอยู่ในหัวใจมันก็รู้สึกอึดอัดนะ พอดีว่าร้านขายของร้านนั้นเป็นร้านเพื่อนของคุณแม่ คุณรันก็เลยถอนหายใจแรงนิดนึงคุณยายก็เลยถามว่าหนูรันเป็นอะไรลูก จริงๆแล้วรันก็ไม่ได้อยากพูดอะไรนะ แต่รันรู้สึกว่า ก็ยายถามมาแล้วเนาะขอระบายหน่อยแล้วกัน คือว่าหนูอ่ะซื้อของ แล้วรถหนูใส่มาไม่ครบ หนูก็เลยจ้างรถ คันหนึ่งให้เขาขนของแล้วก็เอาไปให้หนูนะหนูยังอธิบายเรื่องบ้านไม่เสร็จเลยพื้นที่ไม่เสร็จเลย เขา ก็เอาของหนูเขาขับนอกเส้นทางแล้วเขาก็หนีหนูไป ทันใดนั้นเลยคุณยายแปลงร่างฟึบ เฮ้ยแล้วหนูจะบอกคุณแม่ยังไงล่ะเนี่ยทำไมมันเป็นคนนิสัยอย่างนี้ทำไมคนเรามันนิสัยไม่ดีอย่างนั้นเนี่ยมันทำอะไรมันก็ไม่เจริญหรอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้คุณยายก็พูดไปอะไรยังไง แล้วหนูทำไงล่ะลูกไปแจ้งตำรวจไหม คุณรันก็ตอบไปว่า ไม่แจ้งค่ะ ทำไมล่ะลูกทำไมหนูไม่แจ้งความล่ะหนูไม่เสียดายของเหรอหนูจำหน้าได้ไหมลูก หนู ไม่แจ้งค่ะ หนูจำหน้าคนขับได้ หนูจำทะเบียนได้ หนูไม่ได้ถ่ายรูปไว้แล้วหนูก็ไม่คิดจะแจ้งความ แต่การที่ หนูเล่าให้คุณยายฟังเนี่ย แค่หนูเล่าให้ฟังเฉยๆแล้วหนูจะทำยังไงต่อ หนูรัน หนูก็แค่รันก็แค่ อนุโมทนาสาธุทิพย์ใน ตามสัญญา แค่นั้น คุณยายก็แช่งบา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 เต็มเลย รันก็เลยบอกว่า คุณยายคะ อย่าแช่งเขาเลยค่ะ ของเหล่านั้นน่ะเขารับเวรรับกรรมไปนะคะ สิ่งที่รันรู้สึกแย่คือ ชีวิตเขาตอนเนี้ย เขาก็มีกรรมเยอะพอสมควรอยู่แล้ว การที่เขาจนแล้วเขาไม่มี เขามันก็เป็นกรรมเป็นทุกข์นะคะ เพราะเขาต้องเลี้ยงคนอีกหลายคน เขามีลูกมีเมีย เขามีปัจจัยเล้าที่จะทำให้เกิดเหตุที่จะสามารถประพฤติผิดได้ รันไม่ถือโทษโกรธเขาแต่รันสงสารเขา นะคะหากเป็นไปได้ แค่รันพูดแค่คำว่ารันอโหสิให้ ตรงนี้คดีพลิกปุ๊บเลย ขออนุญาตเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ รันโดนทดลองทดสอบ จากข้างบน ซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทราบกันดี ทุกๆคนเวลาจะทำอะไรที่เป็นภารกิจหรือสิ่งใดๆโดนเทสหมดนะคะแม้กระทั่งพวกท่าน ลูกค้าทุกๆคณะท่านทุกๆคนนะคะการทำบุญทำอะไรยังไงท่านโดนเทสหมดนะอย่างในกรณีพลังงานธูปที่ว่าอยู่ๆก็ขึ้นสูงอ่ะ ชื่ออะไรนะที่รันโพสต์ไปอ่ะไม่ขออนุญาตไม่กล่าวถึงนั่นก็โดน test นะพอ test ผ่านปุ๊บพลังงานขึ้นสูงปี๊ดเลยนะ เพราะฉะนั้นทำดีได้ดีเชื่อรัน แต่อันนี้รันแค่ยกตัวอย่างเป็นธรรมทานเฉยๆนะ รันก็เลย พอรันอโหสิให้คุณยายเขาก็แช่งรันก็บอกว่าคุณยายไม่ต้องแช่งหรอกค่ะสงสารเขาเขาได้รับตามวิบากกรรมของเขาแน่แต่สิ่งที่รันอยากจะร้องขอคือ รันขออำนาจบุญบารมีของรันทั้งหมดทั้งมวล ช่วยดลจิตดลใจให้เขาเอาของมาคืน ของอ่ะเรื่องเงินอ่ะรันไม่ซีเรียสเรื่องของรันก็ไม่ซีเรียสรันไม่ห่วงนะ ถ้าอยากได้ถ้ามันเป็นของปกติอ่ะรันให้ไปเลยถ้าอยากได้เอาไป ทำบุญทำทานรันทำเยอะกว่านั้น แต่ของนั้นมันมีวิบากกรรมของคนหลายคนน่ะคือแค่นี้ชีวิตก็บัดซบแล้วแล้วรันสิ่งที่รันสัมผัสด้วยจิตเห็นคือ ไม่เกิน3 วันเขาตายแน่ๆตายนะขอบอก ตายโหงด้วย ลูกเมียเขาจะอยู่กับใคร พ่อแม่เขาจะอยู่ยังไง รันไม่อยากเป็นสะพานเชื่อมกรรม รันไม่อยากติดกรรมรันไม่อยาก ส่งมีดไปให้คน แล้วคนจับมีดแล้วก็ฆ่าตัวตายฆ่าตัวเขาเองตายโดยฝีมือที่รันเป็นคนส่งให้ ตรงนี้รันไม่โอเคเรื่องนี้เศร้ามากดราม่ามากดราม่าสำหรับรันมากนะ และ รันก็อธิษฐานจิตใช้บุญบารมีของตนเองให้เขาเอานำของกลับมาให้รันนะ เพื่อ จะได้ไม่มีกรรมต่อไม่สร้างกรรม ทันใดนั้น มีพลังงานคลิกอีกแล้ว จากข้างบน ตุ๊กตุ๊กคนนั้น ขับรถมาหารันที่บ้าน ฮัลโหล ฉันไม่ได้อยู่โคราชตลอด24ชั่วโมงอะ ฉันยังอธิบายเรื่องพื้นที่บ้านฉันยังไม่ครบเลย ว่าบ้านฉันอยู่ตรงไหนพิกัดอยู่ตรงไหนอะไรยังไง ไม่มีได้พูดอะไรเลย ระยะเวลาผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ 2-3 ชั่วโมงนะ ในช่วงระหว่างที่ รถเขาจะต้องเอาของมาให้ที่บ้านรัน <gasps> ดีใจมาก ดีใจมากเพราะว่า รันไม่ได้เป็นสะพานเชื่อมกรรม บุญบารมีรันที่รันให้ เขาเอาของกลับมาคืนเพราะว่าไม่งั้นเขาได้กรรมเยอะแน่ๆเลยคุณรันก็ได้ของอ่ะ แล้วเขารู้จักบ้านรันได้ไงอ่ะ เขาก็บอกว่า ก็ ไม่รู้สิครับ แล้วเขาก็ของมาส่งถึงหน้าบ้านเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากนะคะเซอร์ไพรส์มากนะคะเรื่องราวเนี้ยเกิดขึ้นวันนี้นะคะวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้วิจารณญาณในการฟังแยกแยะใช้จิตลงไปยั้งลงไปในจิตนะคะว่าเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดอะไรขึ้นกับรันนะคะไอเนี่ยไอที่คลิกเนี่ยคืออะไร นะคะแล้วก็อะไรอีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรันอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะว่า มารไม่มี บารมีไม่เกิดทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะดีหรือไม่ว่าจะเลว อยู่ที่ ตัวเรา จะนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตอย่างไร สิ่งที่เลวร้ายสิ่งที่ไม่ดี ที่เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างคือบททดลองทดสอบจากเบื้องบน ว่าเราจะมีความสามารถที่จะผ่านเรื่องนี้ได้ไหม หากเราผ่านไปได้ทุกอย่างอนุมัติสัญญาอนุมัติปั้งฉันสอบผ่านเรื่องนี้แล้วฉันก็จะก้าวผ่านไปนะคะความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ ความรักก็มีหลาย step นะ step puppy love step รักโลภโกรธหลง step อนุบาลประถมมัธยมมหาลัย จนมาถึงรุ่นที่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบนี่ก็จะเป็นรุ่นของการที่ให้อภัย ไม่ยึดติด ปล่อยวาง เข้าใจโลก เข้าใจมนุษย์ เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมความเป็นคน อุปนิสัย สันดาน จิตใต้สำนึกของคนแต่ละคน เราแค่เข้าใจ แล้วเราก็มองให้มันผ่านไป นะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมออยู่ที่จิตเรา หากจิตเราน้อม ให้อภัย จะไม่มีเชื้อ กรรม ที่จะทำให้เจ้ากรรมนายเวรเข้ามากระชากแล้วก็มาขยี้ให้เราเจ็บปวดให้เราเสียใจอยู่ในหัวใจเรา ตรงนี้จะไม่มี จริงๆ ตามสัญญาทุกสิ่งทุกอย่างรันทดลองทดสอบหมดแล้วนะคะ เพราะว่ารันไม่อนุญาตให้ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ใช่ เข้ามาอยู่ในสมอง ดวงจิต ดวงวิญญาณของรันแน่นอนนะคะ ธรรมทานเรื่องนี้รันก็คาดหวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่าน จะ เก็ต กับเรื่องนี้ นะคะ โอเค วันนี้รันก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอตัวไปจัดของเตรียมทำบุญกันนะคะ ใครที่จะโอนเงินมาก็ แล้วแต่บุญที่ท่านจะได้ทำร่วมนะคะสำหรับพิธีกรรมใหญ่นี้ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ การทำบุญประจำเดือนทุกๆเดือนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย